คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขารักคุณปะถามจริงนะคะ จะมีรอจุฬาทั้งหมด2ตัวสีม่วงกับสีเขียวคุณเลือกกองไหนนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกพลังงานที่มีความดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะ อย่าซีเรียสมากเกินไป น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เขารักคุณจริงๆปะถามจริงนะคะ เขารักคุณหรือเปล่า เดี๋ยวดูซิ ปลดปล่อยความรู้สึก ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเยียวยารักษาตัวคุณนอกจากตัวคุณ คุณสามารถเยียวยารักษาซ่อมแซมคุณได้ วาดรูปดวงอาทิตย์ให้คืนกับ สู่ เขาเรียกว่าอะไรอะให้คืนกับสู่ท้องฟ้าของคุณอะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถกำหนดเองได้นะคะ เดี๋ยวดูซิแล้วเขารักคุณปะ สามเหรียญ Tower แล้วก็อัศวินถ้วยใช่ค่ะกองนี้เขารักคุณแต่มันเป็นความรักที่เริ่มมาจากความเป็นเพื่อนบางคนอาจจะเป็นรักแรกพบ บางคนอาจจะเป็นรักที่อยู่ๆก็เกิดความรักขึ้นมาอย่างกระทันหันเขาบอกคุณเขาอาจจะรู้สึกรักตอนที่คุณรู้สึกว่าคุณซ่อมแซมหัวใจตัวเองคุณเริ่มกลับมารักตัวเองคุณเริ่ม เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วคุณเริ่มแบบว่าไม่ค่อยใส่ใจเขาก็ได้ในกรณีแรกหรือกรณีที่2เพราะความเป็นคนที่รักตัวเองของคุณการดูแลตัวเองของคุณจากหลังจากที่คุณเสียจะอกเสียใจอกหักมาแล้วคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันได้ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมานะคะเป็น2ประเด็นเนาะคนคนนี้อาจจะเกิดธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มาดูตัวอักษรเนาะ ตัวอักษรนะคะตัว Q นะคะตัวพอพานนะคะขอขวดตัว C นะคะตัว Q เกิดวันจันทร์นะคะพุธ เสาร์อาทิตย์นะคะประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่2กัน ใครสำหรับคนที่เลือกกองสองนะคะ เรามาดูกันว่าเขารักคุณจริงๆป่ะ นะคะ หรือว่าอะไรยังไงเนาะ The Star นะคะ คุณเหมือนดวงดาวที่โดดเด่นเนาะ คุณเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันอยู่ในมือคุณ หรือคุณสามารถทำอะไรก็ได้ คุณสามารถเป็นนางฟ้าก็ได้ เป็นปีศาจก็ได้นะคะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักดีๆ สิ่งดีๆ ความรักที่หวานที่โรแมนติก ไม่ได้ความรักที่แบบ หวานอมขมกลืนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขารักคุณจริงๆหรือเปล่า ซึ่งจริงๆนุ่นสับไพ่แล้วล่ะ แล้วเมื่อกี้นุ่นลืมกดกล้องนะคะ ก็พูดตรงๆกันแบบนี้ <laughs> อ่ะ Judgment นะคะ5ถ้วยค่ะ6เหรียญแล้วก็5ดาบนะคะ เขาเองเนี่ยอยากติดต่อสื่อสารหรือเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณกับเขาหยุดคุยกัน หรือว่าคุณอาจจะถอยหลังจากความสัมพันธ์นี้ไปเนาะเขารู้สึกคิดถึงเขารู้สึกเศร้าเขารู้สึกเสียดายนะคะ อยากขอโอกาสอยากกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งหรืออยากวอนขอโอกาสมันมีอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาได้ห่างกันไป ไม่ว่าเขาจะห่างคุณหรือคุณจะห่างเขามันเกิดความห่างแล้วมันทำให้เกิดการสื่อสารไม่ได้มันเหมือนมีอะไรที่ไม่ได้สื่อสารกันเขาอยากขอโอกาสคุณอีกครั้งอยากสื่อสารอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเขารู้สึกว่ามันเป็นกรรมเนาะมันเหมือนมีการพัดพรากจากกันนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ คุณให้โอกาสเขาหรือเขาสามารถกลับเข้ามาในชีวิตคุณได้เนี่ย เขาจะรู้สึกว่าดีใจมากเนาะ ถามว่ารักไหมเราว่ารักแหละถ้าไม่รักคงไม่เศร้าแล้วก็เสียดายขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ในมือเขาแต่มันอยู่ในมือคุณเนาะคุณสามารถทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้คุณสามารถที่จะแบบรักเขาก็ได้ไม่รักเขาก็ได้ปล่อยเขาไปก็ได้นะคะมันเหมือนเป็นโลกของการคู่ขนานเนาะมันจบกันยากนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรนะคะตัว U ค่ะ ตัว O ค่ะ เกิดเดือน3เลขที่3นะคะ33เดือน3ตัว W ตัว M นะคะตัววแหวนค่ะตัวชอช้างวันนะคะวันจันทร์ จันทร์อังคารนะคะพฤหัสเสาร์อาทิตย์ ธาตุราศีธนู ราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะหรือใครต้องการสนับสนุนช่องก็จะมีดูโฆษณาหรือสมัครสมาชิกมี50 บาท80 บาทและ100 บาทนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย